แล้วใน
อันดับหนึ่ง
รักรักไง
รักอ่า
รัก
รู้เลย
อาส
ต้องเป็นแคร์แน่ๆ
ิ
บอก
น้องไปต้องเป็นแคร์อ่า
ยังไม่หมด
ทุกอย่างมีความหมายหมดเลยนะไม่ได้ไม่ได้มีความหมายที่ชื่อนะ
อันนี้ไม่รู้คืออะไร
รักเนี่ยหมายถึงสิ่งกินตัวเหม็น
อืมอันนี้คือ
อุ้ย
อันนี้คือหน้ามัน
อะไรวะ เหมือนขนมไอ้นั่นน่ะ
ขนมขนมขนมเหนียว
อร่อยอันเนี้ยอร่อย
อันนี้ของกิน
มันคืออะไรอ่ะ
ขนมเหนียวค่ะ
ขนมอะไรคะอ่ะบอกความหมายหน่อยบอกความหมายหน่อย
ขนม
ชื่อขนมจำไม่ได้
อ่ะ
มีกระดาษด้วย
อันนี้คือขนมอะไรทำไม
อ่ะ บอกบอกเหตุผลนะบอกเหตุผลก่อนตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่สบู่ตั้งแต่อันนั้นเลย
ให้อ่านให้อ่าน
อ่า
อ๋อ แล้วก็ของขวัญที่ให้วันนี้อยากจะบอกว่าทั้งรักทั้งแคร์แบบมากๆนะคะ แล้วก็
หน้าแดงเลย
ความรักที่พี่มีจะเหนียวแน่นเหมือนดังขนมเหนียวครับ
เออ
อันนี้อร่อยจริง
ขอบคุณครับ
สิงเคยกินไหมสิงเคยกินไหมลูกขนมเหนียว
เอาไม่รู้ว่ากินได้หมด
แต่ขนมเหนียวมันอยู่ ขนมเหนียวมันอยู่แค่วันเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันต่อไปมะพร้าวบูด
เออถ้าถามว่าเคยกินไหมกินได้หมด
กินได้หมดไง คือคือตอบแล้วว่าไม่เคยกินไง คือกินได้หมด
อ๋อกินได้หมด
ทุกอย่างไม่รู้
อร่อยจริงๆอันเนี้ย
กินได้หมด
เพราะว่าไปแอบกินมาด้วยกันเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ยกเว้นเนื้อ
ไม่เจ้าไหนก็อร่อยเพราะขนมโบราณอะไรเงี้ยอร่อยอยู่
ขนมขนมโบราณด้วยอ่ะ
จ้า
ตายแหละ
อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น ในด้านของ คนนี้ก็เป็นชื่อที่แบบโหลอีกหนึ่งคน คุณสมใจ คณิตานนท์นะ แป๊บหนึ่งนะคะอ่า แวบแวบแวบ พี่สมใจนะคะ
เขาไม่นับกล่องนะอันเนี้ยกล่องแพงมาก
แกอย่ามาเงี้ยว
ไม่นับไม่นับกล่อง ไม่นับราคากล่อง
นี่ทางด้านของ Event Manager ของเราวันนี้นะคะก็ นี่มอบให้เลย
อ่ะคือเร็วมาก
อะไรเนี่ยปุ๊บปั๊บ
เป็นคนที่รวดเร็ว
หิน มันเป็นออมสิน
อ่า
อุ้ยมีเงินอยู่ในนี้ด้วย
อ่ะ
เนี่ย
ขวัญขวัญกระปุก ขวัญกระปุกทำไมไม่หยอดสักพันหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวมันเกินห้าสิบไง
ประเด็นคือ ในกระเป๋ามีและยาดมประมาณสองสามอัน
ไม่พอดีเอายาดมที่เหลือยัดลงในนี้ด้วย
อ่ะ เออทำไมทำไมทำไมถึงให้อันนี้
เออหลอดเก็บยาดม
อ๋อ
แล้วสิ่งก็พก
อ๋อ
ครับ
ใส่ใส่กระเป๋า
วันไหนที่เครียดมากก็บอกเลยว่าไม่หายเครียดหรอก
อ่า
เครียดหนักกว่าเดิมอีกถืออันนี้ดม
สองอัน
ไม่ไม่
ไม่ให้จริงถืออันนี้ตลอดแล้วให้คนอื่นหยอด
พักหลังหลังจากดูดเนี่ยดูดเป็นบ้องอย่างนี้เลย
ไม่ไม่สิ่งสิ่งเดินมาสิ่งสิ่งขอเลียนลายหน่อยหยอดกระปุก
พี่ครับ ขอของไม่เอาละ หยอดแล้ว
หยอด
เออโอเคโอเค
สนใจร่วมทุนอาหารกลางวันไหมครับ
ทางด้านของสิงโตนะคะ ขอบคุณพี่ใจค่ะ ต่อไปต่อไป นี่คนนี้คนนี้
โอ้
คนนี้ คนนี้ชื่อเป็นเครื่องดนตรี
ชิง
โอ้โหใครชื่อฉิงวะ
เดี๋ยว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 
ฉันกล้าคิดเหรอ
ชิง
ชิง
อ้าวใครอ่ะชื่อ
หรือว่าแบบชื่อชื่ออะไรชื่อชื่ออะไรดิกลับอย่างนี้เหรอ
ระนาด
หรือว่า
เปียโน
เปียโน
คลุย
อันนั้นมันโอ้
กลุยเออกลุยมันปกติมีชื่ออะไรอีกอะจักเข้
กลอง
กลองกลองก็น่าจะมีอยู่นะ
โห บึกบึน
หิน
ฉาบชื่อฉาบ
ขิม
ขิมเออแต่อันนี้แต่อันนี้แบบว่า
ระนาด ฉับ
กีตาร์กีตาร์
ทาง
กระ
ทางนี้ทางนี้ทางด้านทางด้านของแบบ
มง อังกะลุง
โอ้พอ
ล้อมวง
เลิก
กีตาร์ของอีสานอ่ะ
ทำ ไอ้
จบเหอะจบเหอะแพง
คุณพี่สายพินค่ะเอ
สายพิน
อ
เออ
อันนั้นแนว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 
คุณสุพรรณีสุลารักษ์นะคะ
ใครเอ่ย
เอ๊ะใครนะ
ไม่รู้
ต่อกันเลยค่ะ
นี่ไง
โดนแล้วโดนแล้ว
นี่ไง
ทุกคนค่ะเงียบๆค่ะ
เตรียม record วิดีโอค่ะ
เงียบๆค่ะเงียบๆค่ะเดี๋ยวเราเราเราซ้ำเติมค่ะ
ไม่ไม่มีอะไร
เอาไม่ใช่
ฉันรอเธออยู่
ไม่อันนี้ไม่มีอะไรอันเนี้ย
ถึงเกินห้าสิบหรือเปล่าคะ
ไม่เกิน
เออ
ไม่นับกล่องอันนี้จะให้น้องไว้ใช้อีก
เออ
สิงขย้ำเลย ไม่ยุด
ไม่มีใครถ่ายให้ตัวเล็กอ่ะ
เออ
ถ่ายให้พี่ตัวเล็กหน่อย ไม่มีใครถ่ายพี่ตัวเล็กเลย
โอ้ยอันนี้แสดงถึงการเท
ลันทด
อ่า
เปิดเลย เปิดเลย ปรากฏว่าพอเปิดมาปุ๊บข้างในเป็น
อุ้ย
ห้าสิบบาท
ตังห้าสิบบาทอยู่กล่องไงกล่อง
ต้องส่องต้องส่อง
เอ
อุ้ย้
ย
เต่าเต็มไปหมดเลย
ต้องอ่านด้วย
ทำไมมีแต่เต่าล่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่ามันคือกบ
อะไรนะ อะไรนะ
มันคือกบกบเหล่าดินสอเหรอ
มันกบ
อ๋อ
มันคือกบไม่ใช่เต่ามันคือกบ
อ๋อ มันไม่ใช่เต่า
มันไม่ใช่เต่ามันเป็นกบ
มาเป็นมุกเลย
เดี๋ยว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 เออ
มันเหล่าไม่ได้
เดี๋ยวไม่ใช่ มันคนละดินสอไม่ใช่ดินสอกบเหลาดินสอไม่ใช่กบเหลาปากกา
นี่ห้าสิบจริงๆห้าตัว
ไม่ได้กบธรรมดาด้วยมันเป็นกบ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 
อันนี้
ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นกบ
ทำไมถึงต้องเป็นกบ เอาไว้เหล่าดินสอเขียนคิ้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม
แล้วมันจะตายไหม
ให้หลังด้วย
อันนี้อันนี้พี่เจนเล่นเองนะ
เดี๋ยวพัฒนาแล้วเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ดินสอนะ
ก็ใช้อะไรคะ
เขาใช้เป็นอายไลเนอร์
โอ้ย
โอ้ ย
ไม่พี่ต้องพี่ต้องช่วยหน่อย แต่งให้หน่อย
เดี๋ยวนี้สิง
แล้วทำไมทำไมเป็นกบ
สิงซื้อพู่กันจีนแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นรูปเต่าด้วยอ่า
ก็ไปเดินสำเพ็ง
ไปเดินกับไปเดินด้วยกันใครวะพี่คนไหนนะ
ทำไมกูไม่เจอตอนกูไปเดินสำเพ็ง
ไปเดินที่เขาไม่เดินกันแล้วอ่ะ
อ๋อไปเดินด้วยกันอ่า
ไม่
อ๋ออ๋อเลยก็บอกแล้ว
ไปซื้อบาท
import จากไหน
อ๋อไปซื้อ
เยาวราช
ไปซื้อบาทก็เลยเจอกบ
บ้า
เที่ยงคืนสตอรี่เยาวราช
อ๋อ
ก็เลยกบ
โอเค
ก็เลยเอามา
โอเคขอบคุณค่ะ
ไชน่าทาวน์
น่ารักน่ารักน่ารักกุบกิบคนต่อไปค่ะ
อ่ะต่อไปต่อไป
ไชน่าทาวน์นะ
เยอะ
ต่อไปเป็นคุณ
คุณคุณ
คนนี้เลยค่ะ สุภัทรสร จองสิริกุล
แม่นางน้อย
คือชื่อคือชื่อแบบเหมาะกับการเป็นนางงามอ่ะ จริงๆคือแบบเวลาแบบ
คุณสุภัทรสร
เดินแบบนางงามเลยค่ะ
คลินิกส่ง
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เออ ร้าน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 อะไรรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
ร้านเป็ดปสี่ ร้านเป็ด
มันเบ๊วไปไหม
ส่งเข้าประกวด
น้ำมูกไหล อาการเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาให้ทุกคนเขาให้ทุกคน
เปล่าสีนี้มันแบบ
อ่ะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
สีที่ไม่มีในชีวิตเลย เออ
โอเค
เอาสีม่วง
อ่า
ดำ
สีม่วง
สีม่วงน่าจะสีม่วง
เขาจะได้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกจะหยิบ จะเลือกเยอะแล้ว
ก็เมื่อกี้หลังจากที่ได้ยินว่าสิงชอบเลขสองเลขสี่พี่ก็เลยซื้อหวยให้
ไว้
เลขล่างสองสี่ สองยี่สิบด้วย โชคดีนะสิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งวันนี้ถูกกูไปเก็บตังค์จริงนะ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ไม่ โอ้ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
เกินค่ะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิงบอกว่า
ใหม่ไหม
ไม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามันออกถ้ามันออกสี่สองสี่นี่จบเลย มีไหม
ก็มีไงสองสี่
สองสี่กับสี่สอง
สองแปด
ถ้าสองแปดแล้วมันออกแปดสอง
ก็ไม่ได้ไง
เออ
เออถูกมันก็ไม่ได้ไง
บาทเท่าไหร่ อันนี้บาทเท่าไหร่
บัตรละพัน
บัตรละ
บ้า
บาทละหกสิบหรือเก้าสิบ
หกสิบหรือห้าสิบ
บ้าบาทละเจ็ดสิบ
ประมาณนั้นแหละ
มันมีหกสิบหกห้า
เงียบค่ะเงียบค่ะเงียบค่ะตำรวจตำรวจมาแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะแบบสิบหกใช่ไหมครับ
ใช่ใกล้แล้วลูก
สิงเก็บโพยไว้อาถ่ายรูปหลักฐาน
เดี๋ยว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 ตำรวจจับ โอเค อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
อันนี้ซื้อจริงไหมเนี่ยโทร
เดี๋ยวอันนี้พูดจริงพูดเล่น
โทรเปล่า
พูดจริงพูดเล่นไม่รู้ถ้าเกิด
อ๋อยังยังไม่เป็นไร
จริงไม่จริงไม่รู้ใช่ไหม
จริงไม่จริงไม่รู้ถ้าถูกกูเก็บตังค์
คูณเอาเองนะเก้าสิบหรือหกสิบหรือเจ็ดสิบ
คิดถูกถูกหกสิบห้า
เอาหกสิบห้าหกสิบห้าคูณไปสิเท่าไหร่
ให้หักค่าในหน้าห้าบาท
เออ สิบ
ยังไม่ทันได้
สิงสิงสิงเออจริงฉีกเถอะ
เหนื่อย
อันนี้คือเป็น
แหลกๆไปเลยไม่ต้อง
เป็น
มานั่งมอง
อันนี้เป็นแป้งพับนะคะ เป็นเอาไม่ใช่
เนี่ยชีแบบเนี้ยสิงเนี่ย
แหวนที่หล่นไปเมื่อกี้
ทำไมโหดร้าย
ใช่เป็นแหวนที่หล่นเป็นน้ำเมื่อกี้เนี่ยเขาไปงมมาให้
เอาไปงมมาเหรอ
ไม่ใช่
แม่บ้านเรือนก็ตอนแรกตั้งใจจะทำให้
แต่
แต่
พี่ทำไม่เป็น
อะไรอะไร
ไปทำเองเถอะสิ
อะไรอะไร
ทำเอง
มันคือ
อ๋อเมโซ
ไอตัว
โมเส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมโสนั่นน่ะ
เมโส
เมโสแฟตไม่ใช่
โมเสก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มันจะดึงสติ๊กเกอร์ออกแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
โมเสสไงที่แบบว่า
เขาเรียกเศษกระเบื้อง
ไม่ใช่
มีอะไรให้ทำถึงเช้าอีกอ่ะ
ไม่ใช่
เอาไว้ทำตอน
นี่ไงเวลา เวลาแบบทำความผิดแล้วโมเสสหน้าไว้อ่ะเออ
เบอร์ใช่ไหม
เออต่อไปค่ะ
พี่แม็ก
ตั้งแต่กูไอเมื่อกี้นี้แหละ
สิงสิงกินนมเดี๋ยวนี้โอเมก้า
แบ่งมาให้เจ๊
เหรอสามหกเก้า
โอเค ต่อไป คุณอรวรรณ
โอ้ยสุดท้ายแล้วเหรอ
ติว
อ๋อเหรอ
ลิมติ้วลิมติว
ติว
ติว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 
ติว
ติว
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้อ่ะก่อนอื่นเลยถามก่อน ตรงถุงนะวาดหน้าใคร ตรงถุงเนี่ยวาดหน้าใครมานะ
เดี๋ยวดำ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ของใครนะของอะไรติ้วๆนะ
ลิงติว ติวลิงติวลิงติวลิงติวติว เอาเอาถามก่อนว่ามันมันเหมือนหน้าใครเหมือนหน้าหน้าสิงหน้าสิงเราทำหน้าเลยลูกทำหน้านี้ใช่ลูกเออแล้วโชว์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 ถ่ายรูปด้วยโชว์ถ่ายรูปจมูกบานๆด้วยจมูกบานๆ
โอ้
เหมือนตอนเจ๊เวลาถ่ายคลิปลงอ่ะ บานๆนะ เออ เดี๋ยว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 
advance advance
คืออะไรอ่ะมัน import จากเยาวราช จากเยาวราชเหรอ ตอนเที่ยงคืน มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเยาวราชเลยนะ
อ๋อนี่ไง
ไม่ไม่คาดไปคาดไป ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด
ชื่อพ่อ
อ้าว
อ้าวมึงรอชื่อมึงรอชื่อพ่อน้อง
เนี่ยถ้าเกิด
ได้อีกงานแล้ว
ถ้าเกิดสิงไม่บอกเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้จริงเมื่อกี้มีอ่ะเอาจริง
จริงๆ reference ถุงแล้วมาจากกู
ๆเต้าหู้ เต้าหู้
นี่นี่ตอนโดนตำรวจเรียกนะ
ก็ไม่รู้นะพี่จินได้ได้หลายรูปแล้ว
นี่หนึ่งตอนตำรวจเรียกเรียกเป่าแอลกอฮอล์
ตำรวจเรียกเป่าแอลกอฮอล์ตำรวจเขาบอกว่าอ่าไหนเป่าซิเมาไม่เมากินมาอ๋อไม่ได้กินมาหางานเป่า
เกลียดมาก
เป่าลมไม่เข้าไอ้กระบอกนั้นเลยอ่ะเป่าไม่เป่าแบบเป่าตรงๆไม่ต้องกลัวเป่าลมเข้าไปอย่างเงี้ย
นี่
ตำรวจบอกไปไป ตำรวจรำคาญ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เออ คนสุดท้ายและท้ายสุด โลตัสเอ็กเซ
บิ๊กซี
บิ๊กซีเอ็กซ์ต้าด้วย
เอ็กต้าในปั๊มด้วย
อ่ะ ของที่นี้เลือกนานไหม
ไม่ได้เลือกค่ะเห็นแล้วก็
เห็นแล้ว
ห้าสิบบาทไม่คิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
อ่า
อยากรู้ความหมาย
อุ้ยสวยมาเชียว คิดแคทนะครับ แล้วก็
เออ
อ่ามันมีความหมายนะ คิดก็คือคิด cat ก็คือแมว
สิ่งที่กิ่งสิ่งที่สิ่งชอบทั้งคู่ นี่เหรอ
หากวันใดที่สิงรู้สึกเหนื่อย และคิดอยากจะพักนะครับ ขอให้คิดถึงคิดแคท
ตามสโลแกนค่ะ
แล้วก็ตามด้วย
เออ คิด
คิดจะพักคิดถึงคิดแคท
คิดถึงคิดแคท เป็นอะไรที่ create มากจริงๆ
เหมือนเราใช้ให้ดื่มนม
ไม่ทราบว่า
เหมือนรักใครให้
เป็น
รักใคร
เป็นฝ่าย พี อาร์ ของคิดแคทหรือเปล่า
ณตรงนี้เป็น A เอ อี ขายโฆษณา
เอ๊ะ เอ๊ะ
ถ่ายรูปยัง
ไม่ใช่
ถ่ายรูปยัง
เออ คิดจะพักคิดถึงคิดแคท แต่ถ้าเกิดคิดจะแรดอะคิดถึง
คิดจะแรกคิดถึงมึงอ่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยตายแล้ว
พอดีเลยเพราะเมื่อกี้คนสุดท้ายพอดีเลย
สวัสดีครับ
เรียนเชิญเลยครับ
กราบคุณพี่ค่ะ ทางด้านของการทำงานเนาะ ทางด้านของการทำงาน
ไปงานแต่งมา
โอ้แต่งเองเหรอคะโอ้ยดีดีใจยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ใช่เข้าไปในนี้เลยครับเข้าไปในนี้เลย
ไปเลยว่ะ